สวัสดีครับ พามาชมปลาคาร์ฟนะครับ ที่เลี้ยงไว้ ตอนนี้มันโตแล้วครับ อันนี้บ่อเดิมมันเล็กไปซะละสำหรับบ้านของมันนะฮะ เดี๋ยวผมจะย้ายทั้งหมดนี่ละไปอยู่บ่อใหม่ ที่ผมทำเสร็จแล้ว ผมเลี้ยงไว้ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ย ตัว10 บาทซื้อมาเนาะ ลูกชายอะครับเขาชอบ ทีนี้ตอนนี้มันโตแล้ว ความใหญ่มันเหรอ ประมาณ 3 นิ้วแบบนี้เลยนะ มันเล็กไปฮะ มันตื้นด้วย เดี๋ยวผมจะย้ายไปบ่อใหม่เนาะ อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆกันครับ นี่ ขนาด 2 ตันนะ โดยประมาณเนาะ ผมทำเองครับ ก็ระบบกรองก็เป็นระบบกรองในเนาะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นห้องที่1 น้ำก็จะผุดขึ้นมาจากสะดือบ่อเนาะ แล้วก็จะล้นมาที่ห้องที่2 ห้องนี้เนาะ แล้วก็จะมุดลงไปโผล่ห้องที่3 ห้องที่3ก็ล้นไปที่ห้องที่4ด้านในนั่นนะครับ ห้องที่4แล้วก็ปั๊มก็จะอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็จะพ่นออกมาจากตรงนี้ ผมให้มันพ่นแบบหัวเจ็ตนะครับ มี2ทางเลย อ้อมไปทางโน้น คือให้น้ำมันหมุนวนนะครับ ก็เท่าที่ทราบมาเนาะ ปลาคาร์ฟมันก็ชอบน้ำลักษณะน้ำวนนะเนาะ งบในการทำก็หมดไปประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ โดยประมาณนะ ทีนี้ก็มีวัสดุบางอย่างที่ไม่ต้องซื้อนะฮะ บางอย่างก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็ทำพังไปก็ต้องซื้อมาใหม่ ใช้เวลาทำประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่ง ผมล้างบ่อแล้วนะครับ วิธีล้างผมก็ขัดล้างคราบปูนนะ แล้วก็ใส่น้ำเต็มเลย แช่ไว้คืนนึงแล้วก็ดูดออก ผมก็ทำแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ คือผมล้าง2รอบอะน้ำที่เห็นนี่เป็นน้ำของรอบที่3นะ แช่ไว้ 4 วันแล้วครับ แล้วก็ ใส่น้ำยาปรับสภาพน้ำ น้ำยากำจัดคลอรีน ผมมีทดลอง เอาเจ้าปลามาใส่ไว้2ตัวด้วยนะ พอเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวถ้า2ตัวเนี้ย พรุ่งนี้เช้ามันยังอยู่ดี ก็อาจจะเอาที่เหลือ มาลงนะครับ ผมลืมบอกไปผมไม่ได้แช่ ไม่ได้หมักต้นกล้วยไม่ได้แช่น้ำส้มสายชูนะ เพราะว่า สีทากันซึมน่ะ ผมทาในชั้นสุดท้ายของบ่อเนาะ มันเป็นสีทากันซึมที่ไม่มีสารเคมีอ่ะที่ปลอดภัยสำหรับ บ่อเลี้ยงปลา ผมดูในที่เขาโฆษณาไว้อะเนาะ คือไม่จำเป็นต้องแช่พวกนั้นนะ มีหลังคาครับ ทำกันแดดหน่อย ทำเป็นนั่งเล่นตรงข้างๆบ่อนั่งกินข้าวกันตอนเช้า ก็ใช้เวลาทำประมาณ1อาทิตย์ ที่บอกเนาะ ทำคนเดียวครับ <laughs> ก็ ลูกชายก็มาช่วยนิดหน่อย แม่ของลูกก็มาช่วยด้วย <laughs> เหนื่อยครับแต่ ก็ สนุกดีนะ จริงๆไม่ยากครับผมไม่ใช่ช่างนะบอกก่อน ไม่ใช่เลยดูจากการก่อของผมก็ได้เห็นไหมเบี้ยวๆบูดๆ <laughs> เอาแค่มัน กรองได้ระบบกรองมันไม่ล่ม บ่อมันไม่รั่วซึม ผมว่าก็โอแล้วล่ะ ครับ มีความสุขครับ ที่ทำนี่ก็เหตุผลเดียวเลย ก็ลูกเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าเจ้า2ตัวที่อยู่ในบ่อนี้เนาะที่ผมเอามาทดลองปล่อยเนี่ย ถ้ามันยังอยู่ดีเนาะ พรุ่งนี้ก็จะเอา ที่เหลือจากตรงนู้น ย้ายมาตรงนี้ เนาะ ย้ายมาอยู่บ้านใหม่แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้มาดูกันครับเดี๋ยวปลาลงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ เพื่อนๆดูเนาะว่า มันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ ขอบคุณนะครับ ไงก็ เช็คกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ